เออสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพรี ปูปีปูปูปีปู ปูปูปูหลังจากที่ผมทำคลิปไอ้ กระโดดไปนะปรากฏว่าไปพบเจอกับไอ้คลิปเกี่ยวกับการทดลองเรื่องเสียงอะคลื่นเสียงเออเขาเรียกคลื่นเสียงเขาบอกว่าคลื่นเสียงที่มนุษย์เราได้ยินเนี่ยมันมีอยู่สามประเภทสามจำพวกด้วยกันมี คลื่นเสียงที่มนุษย์ได้ยิน มีคลื่นใต้เสียงมีคลื่นเหนือเสียง ไอ้ตรงนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละถ้าเกิดใครที่เรียนวิทยาศาสตร์นะครับในช่วงของม.ต้นก็มีแล้วมั้งนะในบทเนี้ยไอ้เรื่องความถี่เสียงเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยมัน บังเอิญไงขณะที่ผมกำลังหาคลิปคลิปหนึ่งมันเป็นคลิปที่ผมจะเอาไปทำ เป็นเสียงแบบแทรกซ้อนน่ะผมไปเจอกับไอ้คลิปเนี้ย เขาบอกถึงการทดสอบของการได้ยินของหู ว่าหูเราเนี่ยมันดีหรือเปล่าเฮ้ยหูมึงอ่ะดีจริงหรือเปล่าถ้าดีจริงเนี่ยต้องได้ยินตั้งแต่เสียงที่ต่ำแบบเบาๆเลยจนไปถึงเสียงที่มันสูงขึ้นไปแบบนี้แต่ที่ผมจะ นำเสนอในคลิปนี้คือ เมื่อเราได้ยินเสียงที่ต่ำ เสร็จแล้วเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไปสูงแบบสูงเรื่อยๆสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆไอคนที่มันได้ยินมันจะมีอาการยังไงนะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะมีอาการแบบไหนถ้าเกิดเราได้ยินเสียง ตั้งแต่ต่ำไปสูงเลย ก่อนที่ผมจะเปิดเนี่ยผมเตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดใครที่ฟังเสียงนี้แล้วมันมันปวดหูหรือว่า ปวดหัวหรือแบบโอ้ยหัวจะระเบิดแล้วโอ้ my god ให้มึงปิดทันทีปิดเสียงไปเลยนะมันอันตรายปิดปิดเสียงไปเลยนี่เตือนแล้วนะนี่กูเตือนแล้วนะอ่ะพร้อมยัง ไปเลย ยังได้ยินเลยได้ยินอยู่เบาๆ โอ้ยสบาย เฮ้ย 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 มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว เอาแล้วสเปกตรัมเริ่มมาแล้ว อ๋อ Oh my god. Oh. Oh. ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันดีขึ้นว่ะ ดีขึ้นแล้ว เออ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว โอ้ อ้า โอ้โห อ้าวเฮ้ย ไม่ได้ยินอะไรเลย เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินอะไรเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยมันมันเลยหมื่นขึ้นไปอะเมื่อกี้มันเลยหมื่นเจ็ดหรือว่าหมื่นหกนั่นแหละ ทำไมมันไม่ได้ยินอะไรเลยวะ คือมัน มันมันเลยไปแล้ว ไอ้ที่มีใครได้ยินมั้งถ้ามีใครได้ยินเม้นให้หน่อยนะเสียงตั้งแต่หมื่นเจ็ดขึ้นไปอะ อยู่ดีแม่งเงียบเฉยเลยเว้ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> งงว่ะ หรือว่ามันเกินแบบความถี่มันเกินสมองกูไปแล้ววะเนี่ยอ่าโอเคคลิปนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการทดสอบการได้ยินของหูเราใครที่ฟังแล้วมีอาการแบบปวดหัวคลื่นไส้เนี่ยก็กินยาแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ไปนอนพักผ่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะก็เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งวันนี้มาไลฟ์เหมือนเดิมก็ใครที่ยังไม่หลับไม่นอนเจอกันได้สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวมาเล่นเกมนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามติดตามด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอใหม่นะจ๊ะ วาบ